สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ทำ YouTube ทุกๆท่านนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนต้องคิดเหมือนกันว่าทำไมทำ YouTube แล้วไม่มีคนดู ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านที่เจอปัญหานี้นะครับ คลิปนี้มีคำตอบเป็นคำแนะนำจาก YouTube โดยตรง ที่ผมได้รับคำแนะนำมา ส่วนประสิทธิภาพจะเป็นยังไง ฝากติดตามนะครับ กดกระดิ่ง กดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe ในช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ ปัญหาที่เราทุกคนประสบ บางคนอาจรู้สึกท้อนะครับว่าทำอย่างไรให้ระบบ YouTube นะครับนำเสนอคลิปให้คนดู คลิปนี้ผมมีคำตอบโดยตรงจากคำแนะนำของ YouTube คำที่เราได้ยินมา YouTube ปิดกั้นการมองเห็น จริงไหม ทำคลิปแล้วทำไมไม่มีคนดู ไม่มีคนเห็นคลิป ข้อนี้ทุกคนต้องได้ยินกันมาโดยตลอดเวลา ยิ่งเฉพาะ YouTube ในปี 2022 ถือว่า ยาก พูดได้เลยว่ายากครับ เรามาดูสถิติ กราฟไม่มีดิ่งขึ้น บางครั้งรู้สึกท้อเพราะว่าคนดูน้อยลงลดลง ข้อนี้เราก็พบทั่วไป แต่ระบบของ YouTube มีคำตอบให้แล้ววันนี้ ซึ่งผมได้รับคำแจ้งแนะนำมาจากระบบ YouTube นะครับ สิ่งที่ YouTube แจ้งและแนะนำให้ผมทำเพื่อ YouTube จะส่งคลิปให้คนทั่วไปได้เห็นคลิปเราและได้ดูเรา คือคำนี้ครับ ทำความเข้าใจประสิทธิภาพของคุณ คุณเผยแพร่วิดีโอ 30 รายการ แทนที่จะเป็น 35 33 ถึง 65 รายการตามปกติ ซึ่งส่งผลให้ยอดดูลดลง นั่นหมายความว่า สรุปตรงไปตรงมา เราต้องทำคลิปให้มากขึ้นและสม่ำเสมอ ฝากติดตามหลังจากที่ผมทำตามคำแนะนำของ YouTube แล้ว จะเกิดอะไรขึ้นกับช่องของผม และขอเป็นกำลังใจให้ YouTube มือใหม่ทุกๆท่าน ผมคิดว่าทุกคนทำได้ ทุกคนทำผ่าน ทำให้ถูกกฎของ YouTube ถ้าพูดง่ายๆคือสายขาว เราอย่าไปซิกแซกหรือทำอะไรที่มันผิดกฎ แม้แต่ข้อเดียว ผมเชื่อว่าทุกคนต้องทำได้และผ่านกฎของ YouTube ได้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราทั้งหมดนะครับ YouTube ปี 2022 ผมเชื่อว่าต้องขยันและความมีระเบียบในการทำช่องต้องมีมากๆครับ เราถึงจะผ่านได้ ช่วงแรกของ YouTube มันจะเป็นอะไรที่แบบช้าจากการที่ผมได้ทำมานะครับ แต่พอถึงจุดหนึ่งแล้ว มันจะเป็นกราฟดิ่งขึ้นนะครับ แต่ช่วงจะผ่านกฎไม่ผ่านกฎตอนนี้จะเหนื่อยมากนะครับ มันยิ่งระบบ AI มีความฉลาด เพราะฉะนั้นผมขอแนะนำอย่าคิดทำอะไรที่มันผิดกฎของ YouTube ก่อนอื่นศึกษากฎของ YouTube ให้มากที่สุดนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับสำหรับในการรับชม